เออเวลาที่จะกิน เอ้ยเวลาที่จะมองกล้องดูมันปิดแล้วล่ะ อืม มันแหลกอะไรเนี่ยมันคันจริง ดูกล้องดีกว่า ไม่มีใครนะ มันแหลกมาก ฉันว่ามันต้องเป็นแค่คลิปแน่ อืม ฉันขอเปิดพัดลมก่อน มันร้อนมากแล้วก็แถมแล้วก็รำคาญด้วยใช่ไหม โทรหาอาราพิต้าดีกว่า อืม ฮัลโหลครับ
เหรอครับวันนี้รับอะไรดีครับ
ผมขอรับพิซซ่า
โอเคครับเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับ
แล้วก็น้ำโค้กด้วย
น้ำโค้กน้ำโค้กเราไม่ขายครับ
อ้าว เออมาตา
อืมโอเคครับเดี๋ยวเราก็หาจะหาซื้อน้ำโค้กไปให้นะครับ
โอเค อืมมาทีแม่งก็แหลกชิบหาย ช่างมาเถอะ มันก็แค่แหลกละ มันขายหรอก นี่คือยาของฉันป้องกันยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่คือกล้องมองอยู่ฉัน ดูความปลอดภัย
เดี๋ยวจะไปส่งนะครับ จะจะส่งได้แล้ว
โอเคครับ
โอเคเจ้าลูกน้องนายไปส่งพิซซ่านะ โอเคครับ นายไปส่งพิซซ่าซะนะ
อืม
เอาหมวกกันน็อกไปด้วยล่ะ
เรียบร้อย
โอเคครับอ่ะกุญแจรถให้ฉันกุญแจรถฉัน
แหลกมาก
ได้ครับ
เสียงอะไรนะ
เก็บพิซซ่าไว้ก่อน
ตะผ้า เสียงอะไรตืดเมื่อกี้เนี่ยอ๋อจะเป็นเสียง
โอเคครับผมมาแล้วครับ
มาตั้งที เอาพี่ตามมา
โอเคครับพิซซ่านี่ครับที่คุณสั่ง มานี่ครับนี่ครับ
นิว ไหน
นี่ครับนี่ไปเลย
อ่ะ เอาไป
โอเคครับ
เอาไปกินดีกว่า
นี่เงินทอนนะครับเงินทอน
ไหน โอเคเรียบร้อยกินเอามา เฮ้ยโชคดีเหรอ
โอ้ตามเสาไฟฟ้า กลับไปร้านดีกว่าขับรถอ้อมหมู่บ้านเล่นสักหน่อยคงไม่เป็นไร
อืม นี่เวลาที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของที่นี่แล้วล่ะ ต่อความเรียบร้อย
กลับมาที่นี่แล้ว
อื ม
ใช่
อืม ไม่มีอะไรนะ
จุ๊บจัดรถไว้
แหลกก็แหลกรำคาญก็รำคาญโอ้ยช่างมันเถอะ อืม หมดแล้วนะไม่มีอะไรละ โคตรแรงเลย เติมน้ำมันดีกว่า เอิมขอเติมน้ำมันหน่อยครับ
อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับเดี๋ยวผมเติมให้ครับนะครับ เดี๋ยวเติมให้นะครับ
พี่เติม เอาเออสองร้อยหลักนะ
เฮ้ยเติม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 
ชนะชนะชนะยัง
โอเคครับเสร็จครับ
อ่ะไปเลยจังงั้นเรา เราตัวตอบต่อแล้วล่ะ
ไปเลยครับ ขอโชคดีนะครับ
โอเค อืม ที่มีรถมากมาย อืม
เอาล่ะลูกน้องวันนี้ตั้งใจทำงานหน่อยนะ ได้ครับหัวหน้า จะกลับแล้วนะ โอเคครับหัวหน้าขอให้โชคดีครับ และนี่
จะมาปล้นร้านที่นี่ให้ได้เลย นะไปดูที่ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
อ๋อสวัสดีครับวันนี้คุณจะรับอะไรดีครับ
เอา เออผมจะรับเออ พิต้ากับมีน้ำอะไรบ้าง
อืม ร้านเราไม่ขายน้ำครับ
เอาเรื่องกินแล้วล่ะ อือ เอาพิต้าแค่ไรล่ะ นั่งรอ
โอเคครับงั้นรอก่อนนะครับ
นั่งรอดีกว่า อืมนั่งรอ อืมนี่คือรถน้องของใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับนั่นคือลูกน้อง
อืม ตัวเราผมเจอไอ้ตาเอก
ใครเป็นยูทูบเบอร์
โอ้ โอเคว่าเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่า ว้าวผมเจอไอ้แท้ทุกคนโอ้โหน่าดูมาก ช่างมันเถอะอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าอ้าวเร็วตังเร็ว
โอเคครับโอเคครับเอาพิซซ่ามาแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเสิร์ฟให้นะครับนี่พิซซ่าครับนี่พิซซ่านี่เอา
อืม อืม
ขอประทานโทษนะครับเผื่อทำพิซซ่าตกอันนี้ครับพิซซ่า
กินยำยำยำ
นี่เจ้าบอย จะพิซซ่าหน่อยโอเคครับ โอเค พิซซ่าอย่างนี้แหละเดี๋ยวฉันเอาพิซซ่ามาไว้ก่อน
อืม นี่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 ฝึกต่อยมวย
คุณอย่ามาต่อยที่ร้านนี้นะครับ
เฮ้ยผมชนะ
แล้วเราไม่ค่อยแล้วแล้วเราไม่ แล้วเราไม่มีค่ายต่อยมวยนะครับ
เออ
ผม
ว่า ใช่ใช่แต่อันนี้นิดหน่อยนะ อืม ทำอะไรดีนะ ออกไปข้างนอกดีกว่า
เงินละครับเงิน
เอาจะเอามาอยู่ตรงโต๊ะนั่นดี
โอเคครับ
ขโมยมันดีกว่า
โอเค
เออ เออ ตรงไหนนะ
เอ๊ะ
เออเออ
จะบอกให้นายดูใครเฮ้ยนั่นเป็นใครอะ
เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว
คงตาฝาดไปเองเหรอมั้ง กลับมาขายพิซซ่ากันดีกว่านะลูกค้าคนนั้นไปแล้วมาปิดประตูซะด้วย เฮ้ยเสียงใครกำลังทุบหน้าต่าง เฮ้ยโจรโจร
ยังกับฉันมาได้
โจร
มานี่เลย
เตรียมปืนเตรียมปืน
ไม่นะเออ
เตรียมปืนเตรียมปืน
นี่นี่เออ
เตรียมปืน
อ่ะฉันนี่ละ
เอามาซะดีๆ
เออมานะมาแล้วเออ เออเออไป
มันเงินฉัน
อ่ะบ้านใครนะคือบ้านใคร
อืม
เอ้ยบนบ้านหลังนี้ดีกว่าเออบนบ้านหลังนี้ เออบ้านหลังนี้มีเงิน เฮ้ยมีเงินเฮ้ยหยิบไม่ได้มันหนามาก ไม่ได้มันหนา หยิบกันไม่ได้
ต้องต้องอัปเกรดปืน
หยิบไม่ได้เออเออ
เจอนี่แน่ ไหน
บ้านใครน่ะ บ้านใคร คือบ้านใครกัน บ้านใคร
ไอ้
เออ
มานี่เลย
ไม่
ทุบทุบทุบ
ไม่ เออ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 
ทุบ ทุบทุบ สรุปแล้วเป็นคนไม่ดีก็ต้องโดนขังซะ
ไม่นะ ต้องแหกคุกให้ได้ อืม โดนขังแล้ว
นี่เพื่อความปลอดภัย อืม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 อ้าว หายไม่เป็นไรฉันมี ฉันมีหมอ
เย้ฉันออกมาแล้ว
เอ้ยแล้ว
ไม่เออ
เอาไปซะ
เออ
นายไม่อยากโดนอีก
อืม
เดี๋ยว อืมอืมอืมทวนมาสรุป
เออเออเออ
โอเคตอนนี้ ฉัน เพื่อให้ของมันแน่ใจว่ามันจะออกมาไม่ได้ ฉันต้องเอา เอาเอาอันนี้มากั้นไว้ก่อน เอ้ย นี่ แกเป็นคนร้าย ฉันคือตำรวจขั้นสูงสุด แกออกไปไม่ได้แน่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้นี้ เฮ้ยไม่นะ ไม่ได้เออ
ไม่ได้แล้วแล้วก็เอานี่มากั้นไว้ด้วย ปิดไว้ ปิดตรงนี้ อืมไม่ให้มันออกมา
ทำอย่างนี้เลยเหรอ
ฉัน ฉันนั่นคือตำรวจที่โหดที่สุด
เฮ้ย ทำไงดี
ถ้าแกปล้นของใคร แกต้องได้รับผลที่ตามมาเอานี่มาด้วย กับรั้ว
เออ
โอ้ดิ ฉันไม่ให้แกออกมาหรอกปิด ปิดใต้
ไปตะเออ
นายเตะอย่างนั้นเหรอเตะงั้นฉันก็จะปิดอีกอืม ปิดล็อก
เออ ไปตะ
เหลือเหลือ เหลือแค่ชั้นสุดท้าย นี่
ฉันมีเงินอยู่
เออ เหลือชั้นสุดท้ายปิด
เออรถทัดเออ
ปิด เออ
อ่ะ
นี่มันนี่ของที่มันขโมยมาหรือเนี่ย
ทำไงดีวะ
ไม่อยากจะเชื่อ
อืมทำไงดี ฉันต้องอยู่นี่คุณ
ปิดปิดไว้อย่างแน่นนะ
อืม
อืม จะไม่ให้มันออกมาเด็ดขาด ฉันจะไม่ค่อยฉันจะค่อยมาให้อาหารมันนี่พวกยามเฝ้ามันไว้ด้วยนะโอเคครับ
ทำไงดีวะ อ่า
เดี๋ยวฉันจะให้ปืนพวกนายไอ้นี่หลับเหรอเอาหลับไม่เป็นไรหรอก
แค่นี้อะ
นี่หลับ
ทำไงดีวะ
เดี๋ยวฉันให้ปืนพวกนาย
อืมอืมอืม
ถ้ามันหนีออกมาระเบิดเลยนะ โอเคครับเราพวกนายต้องหนีออกมาให้เร็วที่สุด
เออ ถุย
ถ้ามันหนีออกมา
ทำไงดีวะ เอ้ยทำไมเงินมันกระจัดกระจายแค่อันเดียวเนี่ยเดี๋ยวบอกนะว่ามันต้องมีคนทำ โจรแน่ โทรหาตำรวจก่อน ถูกต้องว่ามีใครทำโทรหาตำรวจ ตำรวจครับ
มีอะไร
ถือว่ามันจะมีโจรเข้ามาปล้นร่างผมผมเอ้ยปล้นปล้นบ้านผมอ่ะมีปล้นเงินอะ
ฉันรู้แล้วว่ามันคือใครฉันจับมันขังไว้แล้ว
อืม ไหน เวลาที่ดูดูข่าวก่อน เดี๋ยวน่าลงข่าวยัง ดูหน่อย
ว้าหมดภารกิจของฉันแล้ว
โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง น่าฉันกินกล้องไว้
รถฉันเร็วมาก
เออ
โอ้
อืม
เขาไม่ได้
ฉันก็เป็นตำรวจเหมือนกัน ฉันขอไปทดสอบ เอ๊ะ ฉันเจออะไรบางอย่าง มันต้องเป็นมันเป็นคนไม่ดีแน่ เอ๊ะ นั่นมันคืออะไรกัน มันเป็นเอสเอกโอเค มันจะเอสเอกนี่วะ ช่างมัน อาจเป็นแค่หุ่นไม่เจอหายไปละ ว่าเราไปดีกว่า ทดสอบทดสอบ
อืมอืมอื
เอ้ยหยุดก่อนคุณ
ม มีอะไร
คุณ คุณคือใครเนี่ยอ๋อคุณตำรวจ ผมเคยเป็นเออตำรวจมาก่อนนะ
เฮ้ย นั่นใครอ่ะ เฮ้ย
ผมไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย นี่
ทำไงดี
ยิงมันสิ
เดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบก่อนนะครับ
มันเป็นอมตะเฮ้ยมันหายไปแล้ว มันกลับไปแล้ว
คืออะไรกัน
ฉันเห็นเขาบอกว่าถ้าเรายิงตรงที่มันยืนเราจะได้เราจะได้ achievement
อืม ตรงนี้เคยมีนะ
ตรงนี้นะตรงนี้อาจจะใช่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เคยมีแต่มันหายไปละ
เห็นไหมเห็นมันไหม ไหน เฮ้ยฉันอยู่ตรงมันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ยิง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 
เออมาละ ทำไงเหรอ ที่คุณยืนนี่นะ
ฉันฉันขอหา achievement ก่อนนะ ดูซิว่าฉันได้มายัง ยังไม่ได้ ไหนลองดูใหม่สิ ไม่มี ยังไงเนี่ย
อืม ทำไมอ่ะ
ไหนดูสิดูใหม่สิมันกลับมาอีกแล้ว
ยิงมัน
มันหายไปไหนแล้ว
ยิงมันยิงมัน
มันหายตัวไปแล้ว
เราเจอมาละยิงยิงยิง นี่ นี่
มันหายไปแล้วตอนฉันซูมกล้องงั้นฉันยิงมัน
ทำไงดีอะ ช่างมาเถอะ มานอนกันเถอะ
อุ้ย
คือตัวอะไรกัน เอกแน่ นอนดีกว่า
ฉันลองโยนไก่ปกติไป
ไหน
เอาเนี่ยไปกินซะ
ไหนอะดูก่อน
หางปลาแซลมอน เอาไปตามจำนวนนั้นเลยนะจ้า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 อุ้ย เอา โยนไปผิดทาง โอ้ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเธอจะกลับแล้วนะ กลับดีกว่า อื
มันมันคือวันบ้าอะไรกันเนี่ย
มอืมอืม
มันต้องเป็นวันบ้าอะไรแน่นอน อืม
ตรงนี้แหละ
นอนดีกว่าตอนเช้ามาจะได้ตื่นมาเพื่อ ดูกันว่าบ้านฉันมีอะไรหรือไม่ โอ้จะไปครับครับ
การส่งพิซซ่านั่นเอง
ใช่แล้ว
ทุกคนที่เห็นกันกับเรื่องนี้บ้างคอมเมนต์กันหน่อย
เออ
คอมเมนต์กันด้วยนะ
ไอ้ก็ถือมันอะไรที่นะ
อ้าว ตายแน่ ไปไหนไหน กัน ไหน
อยู่ไหน ไหนเจอแล้ว
เห็นแล้ว
อะไรช่วย